ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา ทั้ง10โลกธาตุหมื่นจักรวาลเสด็จมาจากสวงสวรรค์ 16 ห้องช่องบนเทวัน อีก 14 ชั้นบาดาลอัญเชิญมา ตามยุบลบทโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเดา บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งเวหาอารามราชลดหลวงพระสวงคลัง ตลอดทั้งปู่ฤาษีผู้ทรงญาณ ติ องค์พระปิยมหาราชาสุราชาไทย
เห็นอะไรพี่
อัญเชิญมา
เห็นเลข 30
พระยาครุฑ
เห็นเลขอะไรป้า
เทพเทวาอัญเชิญเถิด
เห็นเป็น3 แต่ตัวหลังไม่รู้ไม่เข้าใจว่าตัวไหน3นี่ชัดเจนเลย
ทั้งปวง น้อมบวงสรวง
ขังไม่มีขัง ทั้งนั้น37ชัดๆเลย
เห็นเลขอะไรนะ
เห็น37ค่ะ 37 เนี่ยดอกไม้ใหญ่เนี่ยเป็น37
เห็นเลขอะไรพี่
นะ
เห็นเลขอะไร
เห็นเลข37
37เหรอ
ครับ
มาแน่นะ
137
137
ครับ
มาแน่นะ
ครับ
ไก่ใหญ่โต นาคานาคีไปร่มใส่ลมพออิทิเทวา ปูเชมิ สาธุ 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 ข้าองค์นาคาลบไหวบูชานาคาธิปดี ขอพรปกปักรักษาจะบนนาคาให้พวกคนอาลี ให้ลูกอยู่ดีกินดีมากบุญบารมีด้วยมนต์นาคีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ใต้ฟ้าบาดาลเหมือนบานท่านแล้วปัดผมศพยันดอกไม้ยกมาถวายบูชาตามแนว เราท่านประสาทพรการแก้ววันนะสดใสให้พวกคนนี้องค์นาคา วิสุทธิเทวานาคี ข้าผมวันทานาคานาคี ประสาทพรเด่นดังดารา ตะกาวบนฟ้าสติวาราตรี บูชานาคานาคี ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ขอจงแสดงอิทธิฤทธิ์มนตราศักดิ์สิทธิ์บัดนี้เถิดนา ได้มาพบคนงาม พบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้เจ้าแหล่บ้านนา เจ้าสกินดังปราณีและตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ขอบพระคุณสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจังหวัดกำแพงเพชร คอนโดใจกลางเมืองกำแพงเพชร ศรีเจริญวิลล่า คลินิกหมอวี ปากดง บริษัท ปตท.สผ. บ่อน้ำมันลานกระบือ บริษัทสุวรรณกิจก่อสร้าง บริหารโดยอภิชัย สมบัติเจริญ กากหมูคุณหญิงนครสวรรค์ สุดคุ้มศรีเจริญซิตี้พับคอนโด โรงแรมรุ่งอรุณรีสอร์ท